สวัสดีตอนบ่ายจ้า มาพี่น้องมากินลาบจ้า มากินลาบมาเด้อมาเด้อ กินลาบเปล่าๆจ้า จะพยายามจะลดข้าว เมื่อเช้าไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ เพราะว่าเมื่อเช้าไปฉีดยามาจ้า ไปฉีดยามายังเจ็บอยู่เลยนะคะ นี่ค่ะ ไปฉีดยามาจ้า ไปฉีดอ่าวัคซีนมาเข็มที่สองจ้า นี่ก็จะมากินนะคะ มาเด้อพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันจ้า มาเด้อมาเด้อ ลาบจ้ะใส่น้ำปลาร้าไปด้วย ค่อยชอบทำลาบใส่น้ำปลาร้านิดหน่อยนะมันจะนัวจ้ะพี่น้อง อืมแซ่บ รสชาติอร่อยมันๆ เสียดายไม่มีหนังหมูใส่ แต่กินหนังหมูมันหายากจ้ะพี่น้องหนังหมูอะนะ ว่าส่วนใหญ่คนจีนคนจีนคนฮ่องกงเขาไม่ค่อยกินหนังหมูนะ ไม่หนังหมูแล้วส่วนมากเขาจะทิ้งแล้วเขาไม่เอา ถ้าอยากจะเอานะหนังหมูอะต้องไปสั่งเขาล่วงหน้าก่อน ไม่งั้นเขาไม่งั้นเขาทิ้ง โอ้ยแซ่บได้ กินเปล่าๆจ้ะ ไม่นึกอยากข้าวอยากจะลดความอ้วน โอ้ยเผ็ด วันนี้วันนี้เป็นวันหยุดนะคะวันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ วันนี้ครอบครัวก็จะพร้อมหน้าพร้อมตากันหยุดพร้อมกันจ้ะ นานๆได้หยุดพร้อมกันสักที สามีหยุดนะว่าเวลาวันหยุดทีนะ สามีนะไปมีหน้าที่ไปซื้อกับข้าวจ้ะ <laughs> ก็แล้วแต่เขาว่าเขาอยากจะกินอะไรให้เขาเลือกเอา ก็เน้นถ่ายคลิปกินแต่อาหารไทยก็บอก เพื่อนนะนะ กินแต่อาหารไทยว่า <laughs> ก็มันไม่รู้จะกินอะไรพี่น้อง กินพิซซ่าเราก็ไม่นึกอยากเนาะ อาหารไทยก็ว่ามันหากินง่ายอยู่หรอกนะ ถ้ามีเครื่องครบอะนะ แต่ว่ามันแพง กินอาหารไทยมันแพงจ้ะพี่น้อง อยู่เมืองนอกได้กินอาหารไทยรวยนะจะบอกให้นะ อ๋อ <laughs> คนไทยที่อยู่ต่างประเทศได้กินอาหารไทยอะแสดงว่ารวยนะพี่น้องนะ ไม่จนหรอกนะ แต่ละคนนะมีร้อยล้านขึ้นไปเอาจริงๆนะ แต่ละคนยังมีร้อยล้านขึ้นไปจะพี่น้องเขาอยู่ต่างประเทศอะ อากาศไม่ดีมาเป็นอาทิตย์แล้วพี่น้อง ฝนจะตกทุกวัน โอ้ยแซ่บ กินเปล่าๆไม่ต้องกินกับข้าว กินข้าวแล้วมันอ้วน จะไปหาหมอแล้วเนี่ย เดือนหน้าเนี่ย จะลดซะหน่อยนึง เออเผ็ด กินไม่หมดเอาไปทอดไข่ ทอดไข่นะพี่น้อง ลาบหมูอ่ะ กินเหลือเอาไปทอดไข่ ใส่วุ้นเส้นไปหน่อยหนึ่งนะ ใส่มีลาบหมูแล้วก็มีวุ้นเส้น แล้วก็มีไข่ไก่ เอาไปเอาไปทำไข่ทอด อร่อยพี่น้อง กินไม่หมดเย็นนี้จะเอาไปทอดไข่ เดี๋ยวใส่วุ้นเส้นไปหน่อยนึง ถ้ากินหมดก็แล้วไป เพราะว่าส่วนมากแล้ว ถ้าวันหยุดนะ ก็จะกินข้าวเย็น ถ้าเป็นวันธรรมดาปกติเนี่ยที่ว่า วันหยุดไม่พร้อมกันเนี่ยนะ ก็ ก็จะไม่กินข้าวเย็นจ้ะ จะกินนิดๆหน่อยๆ แบบว่านั่งเป็นเพื่อนคุยกันนะ อยู่กันครบหน้าครบตา เพราะว่าวันธรรมดาปกติเนี่ยไม่ค่อยคุยกันจ้ะ เพราะว่าก็ไปทำงานกันหมด แล้วกลับมาบ้านก็ไม่ค่อยคุยอะไรแล้วกินข้าวก็อาบน้ำนอน ไม่ค่อยได้คุยกันจ้ะ มีความรู้สึกว่าไปฉีดยามานะ มีความรู้สึกว่าเหงื่อมันออกเยอะจ้ะ เหงื่อเยอะเป็นพิเศษ เนี่ย เหงื่อออก ไปฉีดมาได้ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งอะเหงื่อ เหงื่อออกเยอะเลย วันนี้ใช้ให้สามีไปตลาดซื้อของไทยมาให้ ซื้อผักไทยซื้ออาหารไทยมาให้จ้ะ เอาไว้เก็บไว้กิน ก็อาทิตย์หนึ่งก็จะซื้อครั้งหนึ่งอะนะ เดี๋ยวจะได้เก็บไว้ทอดไข่แล้วเนี่ย จะใส่วุ้นเส้นไปหน่อยนึง เอาไปทำไข่เจียว ลาบไข่เจียววุ้นเส้นจ้ะ อร่อย กินผักให้หมด ตอนนี้บ่ายครึ่งแล้วจ้ากินข้าวกันยังล่ะ ไปหาอะไรกินเด้อ ค่อยกินอร่อยค่อยกินแซ่บเจ้า ลาบเนี่ยมันมีน้ำ จะกินน้ำให้หมดเหลือแต่ เหลือแต่เนื้อ เนื้อหมู จะไปเจียวไข่เย็นนี้ กินผักให้หมดก่อน <coughs> สดน้ำลาบเข้าไป <coughs> ทีนี้ก็เป็นลงคอก็เผ็ด <coughs> กินผักก็หมดไปแล้ว เหลือไว้เจียวไข่ เดี๋ยวจะไปแช่วุ้นเส้นไว้ <coughs> จะซดน้ำน้ำให้หมดเนี่ย มันก็ไออีกแล้ว มันเผ็ดเนาะ เหมือนต้มแซ่บ โอ้ย อร่อย ซดน้ำราดให้หมด เหลือแต่เนื้อไว้เจียวไข่ เหงื่อก็ออกเยอะเป็นพิเศษพี่น้อง ไปฉีดยามาเหงื่อท่วมตัว เปียกหมดแล้วเนี่ยเสื้อ เหงื่อจะเยอะเป็นพิเศษนะไปฉีดยามานะ ไอเข็มที่สองเนี่ย เดี๋ยวแค่นี้ จานใหญ่ไปเลยพี่น้อง เอาไว้ทำไข่เจียว ใส่วุ้นเส้น โอ้ยเหงื่อแตก ไปแล้วจ้ะพี่น้อง กินอิ่มแล้วก็จะไปแล้วนะคะ เหงื่อแตกเหงื่อแตนไปแล้วจ้ะพี่น้อง บ๊ายบาย